จากการเล่าขานไว้ในครั้งก่อนว่าท่านหลีเย่ในเวลานั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยอสูรแห่งท้องทะเลและมังกรบนภูเขา ราชาแห่งดินได้เรียกเหล่าเซียนมารวมตัวกันเพื่อคืนความสุขให้กับพื้นโลก ว่ากันว่าก่อนที่ราชาท่านจะออกรบได้เคยกล่าวคำพูดเหล่านี้เอาไว้
นี่คือยุคแห่งเทพเจ้าและอสูร ฉันไม่ได้ต้องการครอบครองโลกใบนี้ แต่ก็ไม่สามารถทนดูผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ได้ ฉันขอบัญชา ให้กวาดล้างความวุ่นวายทั่วทุกสารทิศ และปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของลีเย่ และตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้ายก็ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วเช่นกัน